สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องช่วงเวลานะคะ ในช่วงเวลานั้นนะคะ มีความสำคัญนะคะกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ เราไปเรียนรู้กันนะคะ ว่าช่วงเวลานั้นนะคะ มีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวข้องอย่างไรกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าช่วงเวลากันก่อนค่ะ อดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเกี่ยวข้องและมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของคนเรา ช่วงเวลาทำให้เรารู้ว่า เรื่องราวใดเกิดขึ้นก่อน เรื่องราวใดเกิดขึ้นทีหลัง และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรนั่นเองนะคะ ฉะนั้น ช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันและในอนาคตนะคะ มันจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เราไปดูกันค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่อดีตนะคะ อดีตคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมาแล้วเราเรียกว่าอดีต อย่างเช่น เด็กๆทุกคนก่อนจะมาอยู่ณตอนนี้ก็คือเราเคยเป็นทารกมาแล้วนะคะ หรืออดีตก็คือนักเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง นั่นเองค่ะ ส่วนปัจจุบันคือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหรือเป็นอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้นักเรียนเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ และกำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เราเรียกว่า ปัจจุบันนะคะ เวลาในปัจจุบัน ส่วนอนาคตนะคะ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือต้องมีอดีต ปัจจุบัน แล้วต่อด้วยอนาคตนั่นเองนะคะ แต่อนาคตทุกคนสามารถวางเป้าหมายไว้ได้ แต่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปศึกษาเรียนรู้กันต่อว่า คำ นะคะ ช่วงเวลาอดีต ช่วงเวลาปัจจุบัน ช่วงเวลาในอนาคตนะคะ มีคำไหนที่บ่งบอกว่าคำเหล่านั้นเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะคะ เราไป ศึกษาเรียนรู้กันค่ะ อย่างเช่นนะคะ อดีตนะคะ ก็คือเมื่อวาน ปีก่อน ปีที่แล้ว เดือนก่อนนะคะ เดือนก่อน ก่อนเดือนสิงหาก็คือเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ สัปดาห์ก่อนก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ช่วงก่อนคือช่วงเวลาก่อนหน้านี้ วันก่อนก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะ คราวก่อนก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งก่อนๆ ตอนนั้นก็คือผ่านมาแล้ว ถ้าปัจจุบันก็คือตอนนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูปัจจุบันบ้างนะคะ ปัจจุบันคำที่บอกให้รู้ว่ามันเป็นปัจจุบันก็ได้แก่คำว่าวันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้ ช่วงนี้ วันนี้ คราวนี้ ตอนนี้นะคะ ก็คือกำลังเป็นอยู่นะคะ กำลังเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อไปคำที่บอกให้เรารู้ว่าเป็นช่วงเวลาในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นก็คือพรุ่งนี้ ยังมาไม่ถึง ปีหน้ายังมาไม่ถึง เดือนหน้าก็ยังไม่ถึง แต่เราสามารถบอกได้ว่าเดือนหน้าคือเดือน อะไรคะ สิงหาแล้ว กันยายนนะคะ สัปดาห์หน้าก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ช่วงหน้าก็คือช่วงต่อไปหลังจากเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ลูกๆไปเรียนวิชาอะไรนั่นเองนะคะ วันหน้าก็คือวันพรุ่งนี้ คราวหน้าก็คือคราวต่อไปนะคะ ยังไม่เกิดขึ้น ตอนหน้าก็คือ ช่วงเวลาในข้างหน้าในอนาคตนะคะ ยังไม่เกิดขึ้นอีกเช่นกันนะคะ ฉะนั้นคำที่บอกช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ ในประโยคในคำพูดต่างๆนะคะ มันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ เกี่ยวข้องกับการพูด การนำคำมาใช้นะคะ เกี่ยวข้องกับวิชาภาษาไทยด้วย ฉะนั้นเราต้องศึกษาและนำมาใช้ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าอดีตก็คือยังไม่เกิดขึ้น เราก็ต้องใช้คำยังไงนะคะ เราก็ศึกษาเรียนรู้เอาจากคลิปนี้นะคะ ปัจจุบันก็คือกำลังเกิดขึ้นเป็นอยู่ตอนนี้ได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะ เราก็ศึกษาเรียนรู้ไปแล้ว อนาคตนะคะ ก็คือเหตุการณ์ในวันข้างหน้ายังไม่เกิดขึ้น แต่เราสามารถวางแผนได้นะคะ แต่จะเกิดหรือไม่เกิดนั้นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ สอนเด็กๆในเรื่องช่วงเวลาจบลงไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนรู้เรื่องช่วงเวลาเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ